Audio Jungle. Audio Jungle.
วันอังคารที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางทรงรักวรภัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจคณะเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติงานการจัดทำทะเบียนประวัติแรงงานต่างด้าว ตามมติคณะรัฐมนตรี ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ตลาดชายแดนช่องจอม อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ พร้อมมอบนโยบายดังนี้
ที่น่าจะได้อะค่ะมันจะมีประโยชน์กับตัวแรงงานเองนะคะเนื่องจากว่าพอท่านมาละในเรื่องของหลักประกันสุขภาพนะคะที่ท่านจะได้รับการดูแลนะคะในเรื่องของการรักษาพยาบาลถ้าท่านเจ็บป่วยมาหรือแม้กระทั่งท่านติดเชื้อมาท่านก็จะได้รับการดูแลอย่างดี สิ่งที่ตามมาจากมาตรการนี้นะคะที่ทางรัฐบาลต้องการก็คือว่าเราสามารถที่จะจำกัดการแพร่เชื้อนะคะหรือแม้กระทั่งการลดนะคะจำนวนคนที่จะติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ให้ลดน้อยลงโดยเฉพาะจังหวัดสุรินทร์เราอะนะคะมีพื้นที่ชายแดนที่ติดกับชายแดนประเทศเพื่อนบ้านก็คือประเทศกัมพูชาดังนั้นนะคะในแรงงานต่างๆที่เข้ามาเราก็อยากให้เข้ามาที่มันถูกต้องตามกฎหมายนะคะเราไม่อยากให้เป็นแรงงานที่แอบแฝงเข้ามาหรือเป็นแรงงานที่จะมาทำให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ขึ้นนะคะในโอกาสนี้นะคะเราก็อยากเชิญชวนนะคะให้ทุกท่านนะคะที่เข้ามาละท่านจะเป็นแรงงานที่ผิดกฎหมายหรือถูกกฎหมายท่านมาลงทะเบียนกับเราเถอะค่ะจะเป็นประโยชน์กับตัวท่านเองนะคะ
และนางอภัสราชุมทองจัดหางานจังหวัดสุรินทร์ เปิดเผยผลการดำเนินงานคณะตรวจสอบการทำงานของคนต่างด้าวจังหวัดสุรินทร์ ตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรวจสอบสถานประกอบการจำนวน สิบเอ็ด แห่ง จัดทำทะเบียนประวัติแรงงานต่างด้าว พร้อมพิจารณาคำขอใบอนุญาตทำงานจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คน จัดหางานจังหวัดสุรินทร์จึงขอประชาสัมพันธ์ให้นายจ้างรีบดำเนินการให้ทันภายในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เท่านั้น
គុណសម្ដេចជូនពរឲ្យកូនវត្តថ្មីចុះឈ្មោះនៅថ្ងៃទីប្រាំបីខែកក្កដាឆ្នាំ
ประกันสังคมนี่ก็
ឆ្នាំពីរពាន់ប្រាំមួយ។
និយោជកឬពលករបរទេសនឹងមាន
เป็นการกระจายรายได้ทำให้กิจกรรมหลายๆกิจกรรมมีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางรัฐบาลนะคะคาดหวังนะคะอยากให้ทุกๆจังหวัดไม่ใช่เฉพาะจังหวัดเราจังหวัดสุรินทร์นะคะทุกๆจังหวัดไม่มีผู้ติดเชื้อนะคะแล้วก็ปลอดจากการติดเชื้อมันก็จะทำให้สภาวะเศรษฐกิจของเราดีขึ้นในโอกาสนี้ก็ถือว่าเป็นการมาให้กำลังใจนะคะให้กำลังใจทั้งน้องๆนะคะที่เป็นทีมงานที่ถือว่าเป็น อ่ะเราสัญจรมาแทนที่เราจะตั้งรับอยู่ที่สำนักงานก็เป็นเคลื่อนที่มาหา นะคะแรงงานซึ่งเป็นแรงงานต่างด้าวของเราแล้วก็เข้ามาใกล้ที่สุดให้ท่านเดินทางน้อยที่สุดนะคะเราก็เอาทีมงานเราออกมาก็คิดว่า จากนี้นะคะตรงจุดนี้น่าจะ ถึงแค่วันที่ยี่สิบหก ยี่สิบหกนี้นะคะก็เหลือเวลาอีก สอง สองวันสามวันนะคะถ้าท่านมีญาติหรือมีคนที่รู้จักนะคะก็ช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยให้
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ งานควบคุมการทำงานของคนต่างด้าว สำนักงานจัดหางานจังหวัดสุรินทร์ โทร ศูนย์ สี่ สี่ ห้า หนึ่ง สาม สอง สอง สาม
Audio Jungle. Audio Jungle.